ครับโลกโซเชียลมื้อนี้พวกผมมาเฮ็ดเมี่ยงปลาทูกินนะครับ กินกับครอบครัวกับหมู่ครับ
โอ้ยเขา
นี่ เฮ็ดแบบบ้านๆครับบ่ได้เป็นหรูหราอิหยังมากมายโอ้ยแมงวันก็หลาย นี่ครับเจลล้างมือเดี๋ยวนี้โลกมันหลายครับ ถึงสิบ้านนอกก็ฮู้จักสะอาดอยู่เด้ครับ
มันบ่เคยเห็นหัวมึงอะ
อันโรคหูก็เอาอุดหูไว้ที่ละ เอา เดี๋ยวข่อยกินข้าวแล้วก่อน ข่อยจำไว้อยู่เจ้าด่าแม่ข่อยว่าหั่นนี่
เดี๋ยวไอ้นางเกิดมันมานี่มานี่แล้วกัน
ไปมา
นี่มันมานี่มันไปอันถอดไข่มัน
แม่แม่มา
นี่ครับ ของเสียบ
มามากิน เอา
นั่น
สนใจกินข้าวก่อนใช่ป่ะ
ส่งมาดิส่ง
หันมึงหันในกล่องดิ
ส่ง
ผัก
มานี่มานี่
ผักออร์แกนิก
เขาว่ากินเขา
หนักเยอะมาก เขาบอกหัวตัวนี่เป็นเบิด
มันเมาสิ
ครับ
ตักแก้วพริกใส่
นี่เขา
นี่เขาในกองเขา
นี่ครับ แซ่บครับแซ่บแต่ว่าท่านไหนเข้าปากเลยหัวแซ่บเหรอ
อืม
อืม
แข็ง
เออ
ใส่บักทั่วไปแล้วมันบ่ค่อยเผ็ดว่าแต่พอดีเลย
อืม
อืมผักสลัดมึงน่าจะ เหตุการณ์ของงามที่แหละ
เรียนมอใดแล้วนั่น
อยู่มหาลัยครับ
ฮะ
อยู่มหาลัย
มาหาอะไร
โอ้
รัตพัฒน์ หาอะไรรัตพัฒน์
อืม
ดูรอตะบึกเตย
นะครับ
แล้วบ่เอิ้นพอมากินน้ำบ่
เปลือง
แล้วบ่กินบ่
บ่เบิ่น
นี่มึงเพิ่งว่าเป็นตอบบ่แบบมันเสียไปกับทางเลยบ่มันไกลเกินเลยกูว่า ว่าจะตอบว่า
มีเงินแม่เขาส่งมาเดี๋ยวเดือนละหกพัน
อืม
ไอ้ยังอย่างนั้น
แม่น
เงินพิการเขาอีก
เออ
ด้วยบักเตยตัว
อืม
ที่เขาที่เขาที่เขาก็เป็นอย่างนั้น แต่กูเห็นเขาเฮ็ดกันเขาพวกสิหั่นมีพวกหอม ห้อยแต่งหน้านำแหม หอมกระเทียม แล้วก็
ของท่านลาบเลยนะ
หัวขิง เขา ไว้เวลา เวลาเอาห่อจั่งซี้แหม เอามาห่อห้อยป่นนำ นี่ครับ กินคำใหญ่ๆครับมันยังสิแซ่บเต็มปากปูรูเลยครับ อืม
กลางนี่เตยไม่กลางประตูบ่ล่ะ อืมเออ
อืมเกือบแล้ว
ข้าข้อเลย
ว่าไงผิด
ตอนแรกก็เผ็ดอยู่
อืม
ใส่บักถั่วแล้วบ่เผ็ด
เรียกพี่น้อง
อืม เดินเด้อฝรั่งเลย
เอา กลัว กลัวเฮาสต็อปคลิปไปก่อนแล้วก็กินแล้วค่อยถ่ายต่อ คืออย่างเฮาเวลาเฮากินเฮามาถ่ายเขาเบิ่งไง
อืม
ผมนะ
อืม
ปั่นข้าวเหนียวจักโบกมา นี่แซ่บปะ
กินโลดเขา
เฮ็ดคือจั่งพวกอีสานว่าสวบนี่คักวะ
อืม
ปล่อยมันไปเอาลูกเลี้ยงเลย
โอ้ยมันขึ้นนี่ก็จะบักหลุยกิน
เขาเบื่อเลย
บักหน้าไม่กินผู้เดียวเรา บอกไปนอนแต่บัวถึงขึ้น ว่าโทษสองเสียสามเสีย ไปไปโทษเสียเลย
ไอ้ป้าเราโทรมาหยังมื้อคืน
เรียกพี่น้อง
โทษน้าบักมือน้าบักน้ำ
อืม
เราไปทางไหน
แม่เห็นบ่ล่ะนะกินสิ
ฮะ
แม่สิเห็นบ่ล่ะกินบ่
เห็น เฮ็ดเห็นสู่เวลาล่ะ มันก็ออกข่าวให้เขาเห็นพอเขาเห็น มันกินหากินนี่ อยู่ดีเนาะ
มันถอดไข่อยู่
มันเขาได้อยู่ดีกินดี
ว่าหันมาถอดไข่อยู่ข่อยเอาหันมา หันมาหันมาถอดให้
อืม
ถอดไปก็ไปเห็น โน่นอันไข่ถึง
บอกว่าเขาไง
มันเคยถึงเนี่ย
บอกว่าของกันเตี้ย
อันเวลานี้ บ่มีเวลาเว้า
เออ กินอย่างเดียวเลย
กินอย่างเดียว
เจอจังว่า
คันเว้าคันเว้ามันสิเป็นอายๆตัว
เอาใส่แก้วว่าติเป็นขีดไปเลย
อืม
มันเป็นแบบบ่ไหวมัน
จะบ่ปลาใช่ไหม
นี่เดี๋ยวป้าไป
ปูข่อย สั่งเดือน มันใจมันสิได้ตามใจมันเนาะ
มันจะได้ดังแจ้งบ่มันบ่มี
มันสิขาห้อง
อืม มันมองมองกับขาอะไรแล้ว
ทนายมาเด้อกินเมียง มาเด้อกันมาย่านปากแตก <laughs>
มันบ่ตรงนี้น่ะ
มามากินเมียง
นั่นน่ะส่ง ส่ง ส่ง
เมียงปลาสบะ
กินเหล้ากินเหล้ามาเด้อ
เออบอกมันกัน
กินเหล้าน้ำหมูเขานี่
เออเมียงมาถูกละ
เออเออ เออเมียงมาดูนะ
กองเขาเขาเอามาหนึ่งตัว
แล้วหนามันเหรอหนามัน
มันมีน้ำ
นี่ครับพี่น้อง
อืมเขาขายกันดีได้บ่ มันหมดนี่บ่ล่ะ ร้านมันหมดเขา
มาเด้อส่งกินเหล้าเด้อ เออ
กินเหล้า
เนี่ย
เดี๋ยวพี่ เอิ้นมันไอ้น่ะ
มาส่ง
มีกูจะว่องเนี่ย
กินเหล้าว่าซั่น
ส่งส่งกินเหล้า
เออของมึงแต่งไงวะส่วน
ส่ง
นั่นมันเอิ้นด่าเฮา
ค่อยๆ
นี่ครับพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
บอกมันกองเขา
อืม
มันมาด่าเฮา ซอยจะเด้อคนได้ก็เด้อ
ส่ง
เขามาแล้ว
มามากินเหล้านี่เร็ว
นี่มันกินเห็ด
นั่นล่ะ มามา